สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ มาอยู่กับผมครับ Anucha Channel นะครับ วันนี้จะมารดน้ำต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับ ต้นกำลังปลูกใหม่นะครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ นี่ มาอยู่สวนยางนะครับ สวนยาง มาอยู่สวนยางนะครับ นี่ต้นยางเต็มเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ต้นยังสวยเลยนะครับ นี่ต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นกำลังปลูกใหม่ครับ สวนทุเรียน นี่นะครับ
นี่ผมหลายสิบต้นนะ ผมตัดครึ่งเลยนะ สวมจุกลงมา เพื่อให้น้ำ ผมมาแถวมีหลายหลายต้นเนี่ย ตัดนี่แหละครึ่งนะ
มาอยู่สวนยางนะครับ นี่ต้นยาวเฟ้ยเลยนะครับ มาอยู่สวนยางนะครับ นี่นะครับ สวนยางนะครับ นี่นะครับ รดน้ำต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ นี่ นี่นะครับ วันนี้เรามารดน้ำต้นทุเรียนกันหน่อยนะครับ ต้นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เพิ่งปลูกลงไปนะครับ นี่ นี่ สวยนะ ต้นสวย นี่ครับ รดน้ำต้นทุเรียนนะครับ มาอยู่สวนยางนะครับ นี่ เรามารดน้ำต้นทุเรียนนะครับ วันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ